ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง rafadxd นะครับ วันนี้เรามากับคอนเทนต์ของเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel นะ วันนี้ลาฟาจะไม่มาสอน deck แต่จะมาแนะนำการ์ดใบหนึ่งนะครับ เป็นการ์ด side deck ของ mikanko นะฮะ ที่เอาไว้ สู้ตอน match up kashtira นะ ก็คือ เห็ดของมิโกะนั่นเอง <laughs> ฟังดูแปลกๆหน่อยเห็ดของมิโกะ เห็ดอันใหญ่ด้วยดิ มันกวนตีนมากเลยเห็ดอันเนี้ย ใครเล่น mikanko นะครับ เอาไปเป็น side deck กันได้นะครับ main deck ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันแก้ทางได้แค่ deck เดียวนะครับ deck คาชา deck เดียวนะครับ กับแก้ every match ได้นะ แบบว่า ไปแข่ง BO3 ใช่ป่ะ เขาโดนสั่งให้เริ่มก่อนใช่ป่ะ เราก็เอาตัวนี้มานะครับไว้แก้ every match ได้นะครับ จะแก้ได้ยังไง เดี๋ยวมาอ่านเอฟเฟกต์กันนะฮะ การ์ดใบนี้นะครับ เห็ดของมิโกะนะฮะ <laughs> deck อื่นไม่ค่อยใช้หรอกจริงๆ ถ้าใช้ก็มีแค่ deck นี้ deck เดียว คือถ้า ผู้เล่นนะครับควบคุมการ์ดใบนี้นะครับ จะเสีย life 300 นะฮะ ทุก standby phase มีข้อดีไหมเนี่ย คือถ้า standby phase แล้วไอ้ monster ตัวนี้มันอยู่บนสนาม ใครก็นั่นแหละครับ จ่าย 300 ต่อไปนะฮะ ถ้าการ์ดใบนี้นะครับอยู่บน field นะครับ โดยการจ่าย life 500 นะครับ จ่ายก็ได้ไม่จ่ายก็ได้นะ คือถ้าไม่จ่ายก็คือมันก็เราก็จะ control อยู่นะครับ ถ้าเราจ่ายเนี่ย การ์ดใบนี้มันก็จะไปอยู่ฝั่งตรงข้ามไง มันดียังไง คาชาทั้งหมดนะครับ สเปรย์ไม่ได้นะครับ คือคาชาเงื่อนไขคือมันต้องมี การ์ด ไม่มีการ์ดบน monster field ใช่ไหม monster zone ก็จะสเปรย์คาชาพวกเฟเรียหรือยูนิคอร์นมาได้นะครับ แต่ตัวนี้ นะฮะ สเปรย์ไม่ได้ แล้วก็ every match นะครับ กดจากมือไม่ได้นะเพราะการ์ดใบนี้ยังถือว่าเขาควบคุม monster อยู่นะครับ ใช้งานยังไงเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับ เรามี replay ให้ดูโหหา replay โคตรนานกว่าจะเจอ match up คาชาแล้วกว่าจะมือขึ้น นะครับ อันนี้นะครับเป็น match history นะครับ ดูจากอันนี้คือแบบว่าเสลอเล่นไม่กด turn หนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเพราะว่าไม่เจอคาชา ถ้าเจอคาชาเราจะชนะนะ อันนี้มัน master duel ใน rank อะคือไม่เจอเลย คือนั่งมา3 ชั่วโมงไม่เจอเลย เจออะไรก็ไม่รู้ นะ ไม่แนะนำให้มาเล่น BO1 นะครับ เอาไปเป็น side deck นะ บอกอีกครั้งนะครับ ว่าเอาไปเป็น side deck นะ ตามนั้นไปดูเกมกันนะครับก็ดูเดี๋ยวดู deck นะครับ ก็คือ deck นี้ก็คือเป็น ผู้เล่นคาชาที่แท้ true นะครับ ก็คือคาชา pure เลยนะครับมี every match ด้วยนะเขาใส่ every match ด้วย อันนี้คือลาฟาเล่นจบแล้วนะ คือมาดูการ์ดเขาได้นะ เดี๋ยวจะอธิบาย play นะครับ ว่าเล่นอะไรยังไงหลบ hand trap อะไรยังไงได้นะ เวลาเจอคาชานะครับ ไปดู gameplay กันเลยดีกว่า อันนี้ก็ทอยเตาแพ้นะ แต่ว่า บังเอิญว่าฝั่งนู้นไม่เล่น ก็ถือว่าเราเริ่มก่อนแล้วกัน เพราะเขาไม่เล่นไง เขาไม่เล่นก็คือว่าเราเริ่มก่อนแล้วกัน ถือว่าเราเป็นเริ่มก่อนนะ คือถ้ามันหาแมนมากกว่านี้คือหาไม่ได้แล้วก็เนี่ยครับ ถือว่าเราเริ่มก่อนนะครับ การ์ดก็จั่ว มัดแมนมาให้แม่ ก็กด คือไฮไลชั่นกันครับ ว่าเขามี add อะไรหรือเปล่า ไม่มี กดโอฮิเมะ search ก็ยังไม่มีนะครับ search เขียวมานะครับ ไปพีอาร์เราอิมเปอร์นะ ก็ normal ครับ เข้าตีอันนี้คือเข้าไปตีก่อนนะครับ เพลาเอเวอรี่นะฮะ อันนี้เราเล่นตอน main 2เพราะว่าถ้า normal mikanko หรือว่าเล่น mikanko ไปมันก็เท่านั้นนะครับ โดนเอเวอรี่เจ็บอีก ก็มาเล่น main 2ดีกว่า ก็สเปรย์ฮูลี่มาครับ นี่ล็อกอินการอิมเพิ่มได้แล้วเราสเปรย์โอฮิเมะมายืนไว้ครับ มอบ เอเวอรี่นะครับ จบ turn จะไปฝั่งนู้นนะครับ เขามี ไปเฟรมแกมมานะครับ add เลยฮะ add ขัดแกมมาเลย เพราะว่าเราต้องการให้มอนเนี่ย มันไปอยู่ฝั่งนู้นทีนี้เรามี เขาเนี่ยโดน เห็ดของมิโกะนะครับ ไปอยู่ฝั่งตัวเองแล้วนะครับ เขาก็ แกมมาเมื่อกี้ที่โชว์มาครับ ตายฮะทำอะไรไม่ได้เพราะมี monster อยู่ คาชาสเปรย์ไม่ได้ครับ เห็ด ไม่ใช่ turn เราอย่างเดียวนะครับ turn เขาก็จ่าย500เขาส่งกลับคืนมาได้นะ แต่ว่าตอนนี้กดลาเวอรี่ฮะ เรียกแอลฟูมา negate ครับไม่ให้มันกลับมานะครับ ให้มันอยู่งั้นแหละครับ <laughs> ไม่ต้องกลับมา ฉันให้นาย นายเอาไปเห็ดของฉันเอง นายเก็บพอเห็ดของฉันแล้วให้ดีๆ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรครับเขาเล่นไม่ได้เราก็ตีอัดเห็ดนี่นะ อันนี้คือเขาฉลาดนะครับเขาตั้งป้องกันนะ ถ้าเขาไม่ตั้งป้องกันนี่คือเขาแตกแล้วนะ <laughs> เขาเห็ดไปตั้งป้องกันนะฮะเขาฉลาดมากนะนี่เราก็ตีใส่เห็ดอย่างเดียวครับ มันทำอะไรไม่ได้ฮะ มันสเปรย์มอนไม่ได้ครับคาชามันแตกฮะ และเห็ดมันก็ไม่กลับมาฝั่งเราด้วยนะฮะ เพราะว่ามีขวานแห่งความโง่อยู่นะ มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ตีอัดเข้าไปนะครับ <laughs> นี่แหละ เห็ดของมิโกะ นะครับ เป็น side deck ให้เวลาเจอแมตช์แล้วคาชาได้นะ เวลาไปแข่งนะครับ หรือว่า ใน rank ถ้าคาชามาเยอะจริงๆก็ใส่เข้ามาได้นะ ใส่เป็น main deck ได้เลย แล้วกดเริ่มก่อนไปเลย มิโกะใครว่าเล่นเริ่มหลังเดี๋ยวเริ่มก่อนเราก็เล่นได้นะ โอเค ตามนี้นะครับ เฮฮากันไป <laughs> anti meta เฮฮากันไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีเทคนิคหรือว่ามีการ์ดอะไรเด็ดๆมา แชร์กันอีกทีนะฮะ แล้วเจอกันครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามาดูนะ บ๊ายบาย